มาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเอา Mazda 2 เครื่อง1,300ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ปี 2021 นั่นเองนะคะ เป็นรถยอดฮิตนั่นคือ Mazda 2 นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหน้าตาโฉมเขาจะเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ Minor Change เรียบร้อยแล้วมาพร้อมชุดแต่งเลยนี่เลยนะคะ ได้ชุดแต่งไปด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ มาพร้อมแม็กนะคะแม็กขอบ 15 นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมี keyless นะคะ สามารถที่อาจจะเปิดปิดตรงประตูได้เลยนะคะ มาพร้อมกันสาดจากศูนย์เลยนะคะอ่ะไล่มาด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังเลย 4 จุดนะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็มีนะคะ สปอยเลอร์แนบก็มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ข้างในบอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมเบาะนะคะ สีแดงนะคะ เบาะแดงนะคะ ตะเข็บแดงนะคะ ภายในสีดำมาพร้อมจอนะคะ สล็อตแอร์ด้านหน้ามี 3 สล็อตแอร์ตัวนี้จะเป็น push start นะคะ เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากจริงๆ บอกเลยใครได้คันนี้ไปนะคะ งดงามมากและสภาพป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันไปค่ะสำหรับคันนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Mazda 2 นะคะ เครื่อง1,300เท่านั้น ปี 2021 ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทเท่านั้นเราสามารถที่จะจัดได้เต็มเลย และคันนี้เป็นรถที่ตลาดยอดฮิตสามารถที่จะจัดได้เกินจัดได้เต็มนะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0838888181 ค่ะ